เด็กๆเห็นหน้าจอของคุณครูไหมลูก
เห็นค่ะ
เห็นนะคะ เด็กๆคะวันนี้เราจะเรียนหน่วยที่23นะคะ เรื่อง ทรงกระบอกนะคะ เรื่องทรงกระบอกจะเป็นเรื่องที่สองนะคะ เรื่องที่สองเมื่อวานเราเรียนเรื่องทรงอะไรคะลูก เมื่อวานเรียนเรื่องทรงอะไรคะ
ตรงกลม ค่ะ
ทรงอะไรนะคะ
ตรงกลมค่ะ
เอ๊เก่งมากเลยค่ะเมื่อวานเราเรียนเรื่องทรงกลมนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องทรงกระบอกนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าทรงกระบอกจะมีหน้าตาเป็นยังไง
เรียน
เด็กๆคะ
ที่ 23
ขายลูกอะไรลูก รูปอะไรคะ ทรงอะไร
รูปทรง
ทรงอะไรแบบนี้
กระบอกเลย
กระบอกค่ะ
ทรงกระบอกใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ทรงกระบอกมีสีอะไรบ้างเด็กๆ
รูปทรงกระบอกครับ
ที่ 23
ดูสิ มันมีสีอะไรบ้างลูก
มีสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวครับ
โอ้ยพี่ปุณณะสวัสดีครับพี่ปุณณะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเยี่ยมมากเลยลูกมีสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็สีอะไรนี่
สีเหลืองครับ
สีเหลืองเยี่ยมมากเลยค่ะอันนี้ที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือทรงกระบอกนั่นเองทีนี้เด็กๆมองเห็นภาพทรงกระบอกแล้ว เด็กๆคิดว่า เป็นยังไงลูกมันเหมือนมันคล้ายกับอะไรที่เด็กๆเคยเห็น
มัน
คล้ายกับอะไรลูกเด็กๆเคยเห็นอะไร
เหมือน มัน ขวดน้ำครับ ขวดน้ำครับ
<laughs>
ขวดน้ำใช่ไหมคะอย่างที่หนึ่งคือคล้ายกับขวดน้ำนะคะอย่างที่สองล่ะลูก อย่างที่สองคล้ายกับอะไรคะ
ลูกบอลแก้วค่ะ
คล้ายกับอะไรคะ
ไม่ไป
คล้ายกับแก้วน้ำใช่ไหมคะคล้ายกับแก้วน้ำอันที่สามล่ะลูกมีไหมอันที่สาม
ลูกกระป๋อง กระปุกออมสินครับ กระป๋องครับผมกระป๋องข้าวหลามค่ะ
กระปุกออมสิน
โอ้กระบอกข้าวหลามไหนใครเคยกินข้าวหลาม
กระป๋อง เคยกินครับ
มีไหมใครเคยกิน ข้าวหลามใช่ไหมคะ มีข้าวหลามนะลูกมีกระบอกข้าวหลามทีนี้เราจะไปดูกันเลยนะคะว่า
กระป๋องครับคุณครู
ทรงกระบอกที่คุณครูยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างมันมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆคะ ทรงกระบอกมีอะไรบ้างลูกดูซิเด็กๆดูซิลูก
แม่นั่นน่ะแม่นำไม้ไผ่
อันที่หนึ่งอะไรลูก
กระบอกน้ำครับกระบอกน้ำ
กระบอก กระบอกน้ำใช่ไหมคะ มันจะเป็นทรงยาวใช่ไหมลูก เป็นทรงยาว เป็นกระบอกน้ำนะคะอันที่สองอะไรคะ
แก้วครับ
อะไรลูกแก้วอะไร
แก้วน้ำค่ะ
เยี่ยมมากเลย มันคือแก้วน้ำนะคะ มันคือแก้วน้ำ ต่อไปนะคะ ต่อไป อันนี้คืออะไรลูก อันนี้คืออะไรคะ
กระป๋องโค้กค่ะ
กระป๋องโค้กเนี่ยมันเป็นทรงกลมหรือมันเป็นทรงกระบอกลูก
กระป๋องโค้กครับ
มันเป็นทรงอะไร
บอกครับบอกค่ะ
ทรงกระบอกนะคะ มันเป็นทรงกระบอกนะลูก
แม่ เมื่อกี้มันใคร
กระป๋อง ต่อไป อันนี้อะไรลูก เด็กๆรู้จักไหม
ไม้ไผ่ไม้ไผ่ครับผมกระบอกไม้ไผ่ค่ะ
โอ้น้องวีนาเก่งมากเลยค่ะ อันนี้คือกระบอกไม้ไผ่นะคะ เอาไว้ใช้ดื่มน้ำนะคะลูก กระบอกไม้ไผ่ อันนี้คือ มันทำมาจากอะไรเนี่ย พลาสติกไหม หรือมันทำมาจากอะไร
ไม้ไผ่ ค่ะ ไม้ไผ่ครับ
เกิดจากอะไรลูก
ไม้ไผ่ครับ
เยี่ยมมากเลย
ไม้ไผ่
มันเกิดจากไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่เราก็เรียกว่าเป็นทรงกระบอกนี้เด็กๆรู้จักไหมเนาะ นี่เด็กๆรู้จักไหมเนาะเรียกว่าอะไรเนี่ย
ดีชอบครับผมค่ะ ดีชอบครับดีชอบครับผม
เอาดีเซลก็มาเหรอวันนี้ อะไรครับลูก
ดีชอบดีชอบครับผม ดีชอบครับ
สีชอล์กนั่นเองนะคะ อันนี้เรียกว่าสีชอล์กนะคะ สีชอล์กที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือ
ครับ
ทรงกระบอกเหมือนกันนะคะ
ครับ
ทีนี้เราสังเกตดูสิลูกตรงหัวของสีชอล์กกับลูกมันเป็นทรงอะไร ตรงนี้น่ะ
ตรงวงกลมครับ
ทรงอะไรลูก
ตรงกลมครับตรงวงกลมครับ
อันนี้จะเป็นทรงกลมนะคะ เยี่ยมมากเลย ที่เราเห็นในนี้นะลูกจะเป็นทรงกระบอกทั้งหมดเลยนะคะ เป็นทรงกระบอกทั้งหมดเลย วันนี้เรารู้จักทรงกระบอกกี่อันคะลูกกี่อย่าง
1 2 3 4 5 5ครับผม
เท่าไหร่ครับ
5
5อย่างใช่ไหมคะเรารู้จักกันทั้งหมด5อย่าง ทีนี้คุณครูจะพาไปทำใบงานแล้วนะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเอาใบงานหน้านี้ขึ้นมาค่ะลูกเอาใบงานหน้านี้ขึ้นมา
ผมทำเสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเราจะทบทวนไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเราจะทบทวนไปพร้อมกัน เดี๋ยวเราจะทบทวนไปพร้อมกัน พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไหนเอาพี่ดินสอขึ้นมา เด็กๆเอาพี่ดินสอขึ้นมาลูกชูพี่ดินสอขึ้นมา
มองจอ
ชูพี่ดินสอขึ้นมาลูกชูพี่ดินสอขึ้นมา ไหนพี่ดินสอของเด็กๆอยู่ตรงไหน เยี่ยมมากเลยนะคะ
นี่ค่ะ
เขาบอกว่าทีนี้เด็กๆฟังดีๆนะเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่า ให้เด็กๆขีดกากบาททับภาพที่แตกต่างจากพวก ทีนี้เด็กๆดูซิข้อที่หนึ่งแก้วเป็นทรงอะไรลูกแก้วเป็นทรงอะไร
เป็นทรงสีฟ้าทรงกระบอกครับ
เป็นทรงอะไร
ทรงกระบอกค่ะ
เป็นทรงกระบอกนะคะต่อไป อันนี้อะไรลูกที่เราดูไปเมื่อกี้
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ครับผม
เป็นทรงอะไรลูกเป็นทรงอะไร
เป็นทรงกระบอก
เป็นทรงกระบอกนะคะต่อไป อันนี้อะไรลูก
กลมครับกลมครับผม
ทรงกลมนะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆขีดกากบาททับภาพที่แตกต่างจากพวก
นี่
ทำหรือยัง กาหรือยัง
ข้อคอควายครับผม
ข้อกอไก่หรือข้อขอไข่หรือข้อคอควายคะ
คอควายค่ะ
เอาดูดีๆนะลูกดูดีๆข้อไหนคะ
คอควาย
ใช่
คอควายครับคอควาย
ข้อคอควายนะคะ เพราะเขาแตกต่างจากพวกเพราะเขาเป็นทรงอะไร
ทรง
ไม่เหมือนกันทรงกลมครับ
เพราะว่าเขาเป็นทรงกลมนะคะ กากบาทข้อคอควาย กาหรือยัง
ข้าวต้มนี้มันแตกต่างเพื่อน
กาหรือยังลูก
ของน้ำ
แล้วครับเสร็จแล้วค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลย เสร็จแล้วนะคะเอาข้อที่สองข้อที่สองลูกอันนี้รูปอะไรเนาะนี่
ดูค่ะ
รูปใบไม้ใช่ไหมลูก อันนี้หรือ
ลูกดอกไม้ใบตองครับ
ข้าวปั้น ใบตองเหรอคะ อันนี้มีกี่เหลี่ยมลูก อันนี้มีกี่เหลี่ยม
เหลี่ยม
นี่เขามีกี่เหลี่ยมเนี่ย
หนึ่ง
นับพร้อมกัน มีสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้มีสี่เหลี่ยมนะ ตอนนี้เราเรียนเรื่องทรงกระบอกนะลูก อันนี้เป็นทรงอะไรลูก
อันนี้เป็น
นี่ทรงอะไร
ทรงกระบอกครับ
อันนี้เป็นทรงกระบอกนะคะ อันนี้เป็นทรงอะไรลูก เป็นทรงอะไร
ทรงกระบอกเหมือนกัน ทรงกระบอกครับ
อันไหนที่ไม่เป็นทรงกระบอกลูก อันไหนที่ไม่เป็นทรงกระบอก ข้อไหน
ข้อกอไก่ค่ะ
ข้อกอไก่เยี่ยมมากเลยค่ะกากบาทข้อกอไก่นะคะกาหรือยัง
กาแล้ว
กาแล้วค่ะ
กาแล้วนะคะทีนี้ข้อที่สามกาหรือยังคุณนะคุณนะกาหรือยังลูกกาหรือยัง พัตเตอร์กาหรือยังลูกพัตเตอร์ พัตเตอร์ครับ
เป็นรูปอะไรทรงสี่
พี่สกายกาหรือยังพี่สกาย
อันนี้ทรงกระบอกอันนี้ก็ทรงกระบอก
ข้อที่สามลูกทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูเองสิลูกว่า อันไหนที่ไม่ใช่ทรงกระบอก ข้อที่สามเนี่ย อันไหนที่ไม่ใช่ทรงกระบอก ข้อไหนนะคะ
แบบ
ข้อขอไข่นะคะข้อขอไข่เพราะฉะนั้นให้เด็กๆกาลงไปในข้อขอไข่นะคะ ข้อที่สามเนี่ยข้อขอไข่
อันนี้คือหออันนี้คือคอนะลูก
เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ
ต่อมาข้อต่อมาลูกข้อที่สี่
ต่อไปอันไหนไม่เหมือน
ข้อที่สี่อันนี้อะไรลูก
อันนี้
อันไหนคืออันไหนที่ไม่ใช่ทรงกระบอก
อ
ฮะ
ไม่ใช่คือถามอันนี้
อันไหนลูก อันนี้ก็คือทรงกระบอก กระปุกออมสินเป็นทรงกระบอกไหม
เป็นไหม
เป็นค่ะ
กระปุกออมสินก็เป็นทรงกระบอก ทีนี้อันนี้คือแจกัน แจกันเขาเป็นทรงกระบอกไหมลูก
ไม่เป็นค่ะ
นี่แจกัน
เป็นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กากบาทไปที่พี่แจกันนะคะ
มัน
กากบาทหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
กาหรือยังคะพี่ดีเซล
แล้วค่ะก็ผมเสร็จแล้วค่ะ
กาแล้วนะคะเอาข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายลูกข้อสุดท้ายเอาข้อสุดท้าย อันไหนที่ไม่ใช่ทรงกระบอกลูกอันไหนคะหนึ่งหรือสองหรือสาม
คอควายครับ
อันไหนลูก
คอควายครับผม
พี่ดีเซลพี่ดีเซลครับพี่ดีเซลเลือกข้อไหนลูก
คอควายครับ
ข้อพี่ดีเซลเลือกคอควายนะคะ พี่ปุณณะค่ะพี่ปุณณะเลือกข้อไหนลูกพี่ปุณณะ
นี่ครับ
ข้อไหนลูก
ควายครับ
คอควายนะคะข้อที่ถูกต้องคือ คอควายนะคะกากบาทลงไปเลย คอควายนะคะ
ก็ผมกางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
ถ้าเสร็จแล้วไหนคุณครูขอดูหน่อยได้ไหมคะ ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อยค่ะ โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ เอาต่อไป เอาต่อไปลูก เราไปดูการบ้านนะคะ ไปดูการบ้าน
จะให้ทำการบ้าน
เด็กๆเห็นไหม
แค่นั้น
หรือยัง เขาทำอะไรเนาะนี่
นี่
เจอหรือยังลูก
ครับผม
ครับ
นะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยว
เจอหรือยังลูก เจอหรือยัง
ไม่ใช่
เจอหรือยังคะ
มันจะเป็นถุงกระป๋อง
การบ้านนะคะ ลูกให้เด็กๆประดิษฐ์ทีนี้ ประดิษฐ์หุ่นยนต์ หุ่นยนต์กระป๋อง ทีนี้หุ่นยนต์กระป๋องเราจะใช้อะไร ใช้แกนของกระดาษทิชชู่นะคะ แกนของกระดาษทิชชู่นี้ก็จะเป็นทรงกระบอกนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆใช้แกนของกระดาษทิชชู่นะคะนำมาเป็นตัวของหุ่นยนต์นะคะ ให้เด็กๆทำหุ่นยนต์ให้สวยงามนะคะ การบ้านนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปส่งคุณครู ฟังดีๆนะ ถ่ายรูปส่งคุณครูในกลุ่มไลน์นะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะลูก การบ้านคุณครูให้ทำอะไรครับพี่ดีเซล
เดี๋ยวไปฉี่ค่ะคุณครู
การบ้านคุณครูให้ทำอะไรลูก
ดีเซลไปฉี่ค่ะคุณครู ดีเซลไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
อ๋อ ดีเซลไปห้องน้ำน้องวีนา น้องวีนาคะการบ้านคุณครูให้ทำอะไรครับ
หุ่นยนต์ค่ะ
เยี่ยมมากเลย ให้ทำหุ่นยนต์นะคะ ให้ทำหุ่นกระดาษนั่นเองนะคะ ให้ทำหุ่นกระดาษ ตามใบงานหน้านี้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปส่งคุณครู ในไลน์กลุ่มของเรานะคะ เด็กๆ มีใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะแต่ว่า